เออ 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 <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยครับ วันนี้ผมอยู่กับช่อง ออโต้ Ann auto วันนี้ผมได้เปลี่ยนบรรยากาศมาเล่นเกมแนวนี้ คือเกมแนวฆาตกร คือเนี่ยผมไปเล่นเอ่ออะไรมาอะไรคอนโอเวอร์มานานแล้ว ต่อไปผมขอเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง โดยมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Forsaken Forsaken เป็นเกมที่น่าจะนิยมในช่วงนี้ เพื่อนก็สองแสนแต่ไม่เท่ากับ ไม่เท่ากับ Forgotten คือผมจะมาเล่นให้ทุกคนดูประมาณสองสามตาแล้วกัน เพราะว่าผมอยากเปลี่ยนบรรยากาศมาให้ ผมอยากเปลี่ยนบรรยากาศเล่นในการเล่นเกม ใครที่ไม่เคยเล่น Forsaken ก็ดูคลิปผมเลยครับ ตัวที่ผมจะใช้ก็คือเจ้า เอ่อ Trap Trap ผมไม่รู้จักชื่อ ผมเขาเรียกมันก่อนว่า Trap เพราะมันคือตัวกับดัก ช่วงนี้ผมจะติดอะไรนิดนึง บางทีก็มาเล่น Forsaken เกมนี้บ้าง คือเพราะว่าผมจะเปลี่ยนแนวเล่นเกมไง
เสียงอาจจะเบาหน่อยนะครับทุกคน เพราะว่าผมพูดเบาตอนนั้นอ่ะผมขออภัยด้วยนะครับ
ผม จะไม่มีอะไรพูดอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวรอให้มันนี้เลยดีกว่า เดี๋ยวรอขอแป๊บนึง ขอปิดเสียงเพลงก่อนมันจะเป็นลิขสิทธิ์ เป็นลิขสิทธิ์ คือเสียง
พอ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 แล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
คลิปนี้อาจจะทำยาวนานนิดนึงเพราะว่าผมถ่ายทอดให้ทุกคนดูเลย เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง <laughs> ตัวที่ผมจะเล่นก็จะเป็น Trap แล้วก็ฆาตกรหรือ ผมจะใช้เจ้าโคคิดถ้าผมเป็น killer มา ตอนนี้เวลามันจะเริ่มแล้ว เอาตรงๆนะ ผมรู้สึกว่าผมเริ่มติดแบบ Forsaken แล้วเพราะว่า ผมชอบเล่น บางที Forsaken ก็มีบั๊กนะ ไม่ใช่แบบว่าแบบนี้ไม่มีบั๊ก มันเล่น มันมีบั๊ก คือบั๊กเป็นอะไรที่ไม่ค่อยชอบมากเลย ถ้าเล่นเกมนี้มันจะเป็นแนวเอาชีวิตรอดเพื่อหนีฆาตกร ผมว่าต้องเล่นเก รณีเหลี่ยมแล้ว เดี๋ยวเล่นกรณีเหลี่ยมก่อน เอ้ยผมลืมบอกตัวนี้มันมีสอง skill มาสิครับ เขาโดนเหลี่ยมเขาโดนเหลี่ยมโอ้โอ้ เออเดี๋ยวไปหาเครื่องปั่นไฟก่อนเกมนี้วิธีทำให้เวลามันลดลงเร็วเนี่ยก็คือต้องหาเครื่องปั่นไฟแล้วทุกคน ต้องรีบละเพราะว่าดูจากทรงฆาตกรน่าจะโหดรอบนี้ เดี๋ยวหาก่อน โอ้ยโอ้ยเผลอโดนเผลอโดนฆาตกรน่าจะไม่รู้ ฆาตกรน่าจะไม่รู้ เดี๋ยวเดี๋ยวพักพักก่อน ผมกลัวโดนติดลิขสิทธิ์เพราะว่าเสียงมันดัง เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันว่าจะได้รู้ว่าฆาตกร ฆาตกร คือมันจะมีของบางอย่างที่สามารถทำให้เราเล่นง่ายขึ้นก็คือ เอ่อ Boxing Cola กับกล่องพันยากล่องพันยานั่นแหละ คือผมแนะนำนะ Boxing Cola แทบจะไม่ค่อยจำเป็นแต่ว่ากล่องพันยาจำเป็น คือมันจะช่วย เครื่องปั่นไฟเข้ามาโอเคได้เวลาเกียร์ฆาตกร เดี๋ยวผมสอนกรณีเล่นเหลี่ยมทุกคนกรณีเล่นเหลี่ยมเป็นกรณีที่ผมแนะนำเลยต้องมีรถ แบบนี้ถ้าไม่มีคือแบบเสียเลย เดี๋ยวเราต้องหา เวลาฆาตกรไม่หา อันนี้ไม่ผมไม่เห็นฆาตกรเลย ผมเจอแต่เจ้าโคทานเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ออกไปเขาไม่เอา เขาไม่ทันนะ เฮ้ยขอโทษครับขอโทษครับเมื่อกี้ผมเผลอพูดสินะ ตอนนี้ ย้ายไปก่อนย้ายไปก่อน โอ้เหลือสองตัวโอ้ไม่เหลือสองคน ขโดน โดนโดน โดนโดนโดน ทุกคนเออ ผมโดนโอ้ผมตายไม่นะผม นะครับทุกคน คือฆาตกรรอบนี้โหดมาก โอ้ ผมว่าแนวนี้ ซื้อของก็อยู่ที่สองตัวนะก็คือ ตัวเนี้ยเจ้าแบ็คอืมไม่รู้ชื่ออะไรขอเรียกแบ็คก็ ที่ที่ที่ ที่ ที่จะตัวนะ รอบนี้ผมว่า เซิร์ฟ เล่นยากพอสมควร โอ้ อุ้ย อุ้ย ต้องอุ้ยเลยทุกคน เดี๋ยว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  อยากลองเป็นฆาตกรอ่ะ โอ้ยผมลืมผมลืมพี่ผมลืมเปิดอันนั้นเลย ผมปิดการเป็นฆาตกรอยู่คือโอ้ทุกคนไม่น่าเลยทุกคนขอโทษทีที่เผลอปิดไม่เป็นไร ถือว่า ถ้าสองตานี้สามารถเป็นฆาตกรได้ถือว่าดี เห็นถ้าเราอยากเป็นฆาตกรเนี่ยเราต้องอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องเก็บแต้มความชั่วร้ายชั่วร้ายไว้อะผมไม่รู้ว่ามัน วิธีเก็บต้องทำไงแต่อาจจะต้องชนะหรือ ทำอะไรกับฆาตกร หรือการต่อยฆาตกรเนี่ย ใช่ งั้นเดี๋ยวผมขอตัดเป็นตอนฉากสำคัญสำคัญแล้วกัน โอ้ ฆาตกรกำลังมา เดี๋ยวเดี๋ยวรอกับดักกับดักต้องใช้เงิน เหมือนฆาตกรจะไปแล้ว เฮ้ยโดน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  โดนโดน โดนโดนโดนทุกคนโดน เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้โดนตอนนี้ฆาตกรโดน เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวปักไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้มัน เดี๋ยวผมแนะนำเดี๋ยวผมบอกว่า skill แต่ละ skill ทำได้ในตัวนี้ skill แรกจะเป็นการ tripwire tripwire คือแบบเราจะตั้งเส้นไว้ ใช่ไหมแล้วมันถ้าฆาตกรโดนอ่ะมันจะไปทำให้ฆาตกรติด slow skill สองจะเป็นการปาอะไรไม่รู้ โอ้โหรอบนี้ผมน่าจะโดนเป็นเหยื่อฆาตกร ต้องมีสเต็ปจุกที่ก่อน ผมว่า ไม่ โอ้ทุกคนผมน่าจะตายแล้วเนี่ย เนี่ยผมกล่าวว่า เจสันผมไม่ค่อยจะชอบเล่นเท่าไหร่คือ ผมจะชอบเล่นคูคิดผมจะทำคูคิดเวลร้อยก่อนคือถ้าเวล ทุกๆเวลยี่สิบห้าขึ้นอะ เวลยี่สิบห้ามันจะเป็นการปลดล็อกอะไรนะ เออเออมันเรียกว่าอะไรผมลืมผมลืมอะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเร่งเลยแล้วกันตอนที่มันจบเกม โอเค ตอนนี้เกมจบไปที่เรียบร้อยแล้ว ผมจะสัก อันนี้คือตาสุดท้ายแล้ว <laughs> คือผมจะตัดคลิปไม่ค่อยนานเท่าไหร่ คือผมต้องมีเวลาพักผ่อนด้วย ใช่ ผมจะทำคลิปวันเว้นวัน ถ้าช่วงไหนผมว่างๆเนี่ย ผมก็จะมาอัด ให้ทุกคนดู แต่ผมอยากรู้มากเลยว่า ผู้ติดตามเท่าไหร่ถึงจะสามารถไลฟ์ได้ คือผมอยากไลฟ์อะ stream อะ คือผมอยากไลฟ์อะ ไลฟ์เล่นเกมนี้อะ เหมือนผมรู้สึกว่ามันจะไม่ดีเท่าไหร่ที่ผมมาเล่นเกมนี้แบบทำคลิป ผมว่าน่าจะทำแบบ น่าจะไลฟ์ได้ตอนที่เล่นเกมเนี้ย เออ บางทีก็เล่นอะไร หรือ For Garden ใช่ ไม่รู้ใครเป็นเนี่ย โอ้ ทุกคนผมไม่ได้เป็น ไม่นะ เวเวเว เฮ้ย อันนี้คือ อันนี้คือข้อสังเกตนะ อ่ะผมเจอเพื่อนแล้ว เสียงเสียง ผมได้ยินเสียงผมได้ยินเสียง ผมได้ยินเสียง เราจะเล่นกับใครก็ได้ ลูกแก้วสีหายไปไหน นะแบบนี้ผมก็ต้องอะไรนะเดี๋ยวเขาเหลี่ยม เดี๋ยวเขาเหลี่ยมเดี๋ยวเขาเหลี่ยม เขาพิมพ์อะไร เฮ้ยคนไทยเฮ้ยคนไทยคนไทย ผมเจอคนไทยครับทุกคน ดูเขาพิมพ์สิ อ๋อผมว่าไม่ใช่ ผมจะเอาหน้าจอเลย <laughs> ผมรู้สึกว่าเขาจะเหลี่ยมแน่ผมก็เลยต้องตาม เขาบอกคนดีนะดูนี่ ดูทรง เอ้าเอ้าโดนโดนตัวโดนของตัวเองโอ้ โอ้โห โอ้โหจะตายทุกคน ดูเรื่องผมอะ โอ้โหปล่อยคนดูเสียงมากๆดู ปล่อยคนดู เนี่ยชนะเหมือนเขาจะใจดีนะ โอเคคลิปนี้ขอเพียงไว้เท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมต้องไปพักก่อนอะคือแบบผมไม่ไหวกับคลิปนี้จริงๆเพราะว่ามันผมคิดผิดที่มาทำคลิปเกี่ยวกับ Forsaken ผมว่าน่าจะทำเกี่ยวกับอะไรก่อน ถ้าเป็นไลฟ์สดเดี๋ยวผมค่อยมาทำ Forsaken ตอนไลฟ์สดคลิปนี้ขอเพียงไว้เท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย